สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีร้านมาขายต้นไม้เยอะอยู่นะคะ นี่นะ ร้านสวยๆต้นไม้เยอะๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวผ่านก่อนค่ะ เดี๋ยวผ่านมานี่ก่อน มาหาเหมือนจะเป็นร้านน้องใหม่นะคะ หายไปนาน <laughs> เอาน้องฮอนออกกล้องก่อน นี่นะคะ FN Garden House นะคะเขาหายไปนานเลยนะแล้วเขาเพิ่งส่งมา สวัสดีค่ะน้องฮอน
สวัสดีครับ
เอาฝากเบอร์หน่อยค่ะน้องฮอน
090
090
982
982
7207
7207 นะคะ
ครับ
มาดูไม้ของน้องฮอนกันน้องฮอนติดต่อได้ทางไหนบ้างเนี่ย
ก็
โทรเลย
เป็นไลน์ได้ครับเบอร์นี้
เบอร์นี้ add ไลน์ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วมี Facebook ไหมคะ ติดต่อได้ไหม
Facebook ก็เป็น FN Garden House ครับ
FN Garden House นะคะ ทักหาน้องฮอนได้เลยนะ
ครับ
มาดูต้นนี้สวยๆ ต้นนี้คือ
อันนี้แหละ
มิสันลูกผสมเนาะ
อินสัน น่าจะใช่แหละ
หรือ นะคะ บอกลูกผสมไว้ก่อนเนาะ
ครับ
น้องฮอนขายอยู่เท่าไหร่
เอา500 บาท
500 บาทนะคะ ค่าส่งอยู่เท่าไหร่เนี่ยต้นไซส์นี้
ส่งแบบเหมาอะ150 บาทแบบตะกร้า
150 บาทนะคะ ส่งได้หลายต้นอยู่เนาะ150เนาะ
ถ้ากระถางประมาณนี้น่าจะได้ประมาณ3กระถางมั้ง
โอ้ได้3กระถางเลยนะคะนี่ทักหาน้องฮอนได้เลยนะคะ ถ้าสนใจมีตำหนิแค่ตรงนี้นะคะ นิดนึงเนาะโดนน้ำนิดนึงแล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะกุ้งด่างฟอร์มสวยๆแบบนี้
ครับ ครับ
นี่สวยมากเลยนะคะ เท่าไหร่นะน้องฮอน
2 4 6 7 7ใบหลอด1,800ฮะ
7 ใบกับอีก1หลอดนะคะ 1,800 บาทนะคะ มีกี่กระถางน้องฮอน
มีสองฮะ
ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเลยนะคะ นี่นะคะ
แต่อันนี้จะมี6 ใบ
1,800 บาท
อันนี้ก็จะคุ้มหน่อยสวยด้วย
ค่ะ ใครได้ก่อนนะคะ ใครทักมาก่อนได้กระถางนี้นะคะ8 ใบนะคะ7ใบกับอีก1 หลอดนะคะ
ครับ 7 ใบหลอด ครับ
แล้วก็อันนี้คือ
กินฮองโกไฮบริดอะเป็นฟิโล
ไฮบริดนะคะ
ครับ
ตัวนี้นะคะ เท่าไหร่
1,500 บาทครับ
1,500 บาทนะคะ
มันจะเป็นแบบลายไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ใช่ แต่ต้น
ถ้าลายจัดมันก็จะแพงกว่านี้เนาะ
ถ้า ใช่ ถ้าลายจัดก็มีอยู่ฮะก็ทักมา ผมไม่ได้เอามา
ค่ะ มีนะคะ ทักหาน้องได้เลยอยู่ที่บ้านราคาก็จะแรงหน่อยนะคะ
ใช่ราคาก็จะแพงกว่านี้ ครับ
ตัวนี้ค่ะไทคอนเนี่ย
อันนี้ไทคอน
ฟอร์มสวยๆนี้
ครับ
เท่าไหร่คะ
เอา 800แล้วนะ
800 บาทนะคะไม้ยอดเนาะ
ครับ
ไม้ยอดนะคะทุกคนนะ
สามใบ
นี่3 ใบนะคะฟอร์มสวยๆแทบไม่มีตำหนิเลยมีนิดเดียวเนี่ยนะคะ
ครับ
นี่ทักหาน้องได้เลย800 บาทนะคะโชคเก้าชั้นต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้เอา1,800แล้วกันนะ
1,800บาทนะคะ
เป็นฉลับ แล้วมันเป็นแบบเหมือนออกชมพูเงี้ย
ค่ะ
ชมพูอ่อน
สวยสวยสวยนะคะ
ๆครับ
สำหรับนักสะสมเนาะทักมาได้เลยแล้วก็ที่โลหูช้าง
ครับต้นนี้ อยู่ที่600 บาท
600 บาทนะคะสวยมาก สวยจริงๆ กระถางใหญ่ๆเลยนะคะพร้อมใหญ่ๆลายนี่อย่างนี้เลย
ครับ
ลายสวยมากค่ะ600 บาทค่ะ แล้วมาประกายดาวมีกี่ต้น2 ต้นนี้เนาะ
มีแค่สองต้นฮะ
2 ต้นนี้นะคะ
ครับ
ใบเขาเหลืองๆเพราะอะไรน้องหอน โดนน้ำเหรอหรือว่าโดนแดด
ไม่มันน่าจะขาดน้ำครับ
ขาดน้ำนะคะ
ครับ
เหลืองๆเนาะเท่าไหร่คะ
ใช่ก็เอาไปต้นละ200แล้วกันนะ
ต้นละ200 บาทนะคะนี่นะน้องขาดน้ำนะคะเอาไปเติมดูแลรักษานะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้
อันนี้คาเลนมานันตา
ค้า ค่ะเท่าไหร่คะ
100 บาท
100 บาทนะคะ
ครับ
สวยงาม
ใช่
100 บาท
อยู่สวนผมเอาลงดินมันแบบ
แล้ว
เต็มพื้นเลย
อ๋อมีเยอะมีเยอะใช่ไหม
สวยเลย ใช่
มีเยอะอยู่นะคะอันนี้ค่ะไตรคัลเลอร์
อันนี้แต่คัลเลอร์100อะ
100 บาทค่ะฟอร์มสวยๆเลยนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยกระถางเนี่ยค่าส่งอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเล็กๆอ่ะ
ก็ ผมส่งเหมา150หมดเลยอะ
อ๋อส่งเหมาราคาเหมาคะซื้อต้นเดียวไม่คุ้มเนาะ
ครับ ใช่
<laughs> ต้องเอาหลายๆต้นนะคะ
ครับ
นี่ค่ะแจ็คกะลิน
ต้นนี้เอา200ครับจักรินเป็นอะโลคาเซีย
200 บาทค่ะ ราคาดีมากนะคะ
ครับ
สงสัยไม่มีเวลาอยู่บ้านนี่น้องขาดน้ำกัน
ใช่ปลายใบมันจะแห้งๆแบบนี้
<laughs> นี่นะคะ
อากาศมันร้อนด้วย
200 บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ
ไอ อันนี้ซิงโกเนียมไชเบนเซ่
ค่ะ อยู่ที่เท่าไหร่คะหลอดใหม่มาแล้วเนาะ นี่
เอา800แล้วกันนะ
800 บาทนะคะ
ครับ
นี่นะ
มีหลอดใหม่มาแล้ว อันนี้ก็เป็นกุ้ง
กุ้ง วางข้อ
ครับ หนังสวยๆ
เท่าไหร่เท่าไหร่
300
300 บาทนะคะดูรากนะคะแน่นๆรากแน่นๆนะคะ
ครับ
ใครไม่อยากเล่นฟอร์มกอก็เอาแบบนี้ไปดูแลก่อนนะคะอันนี้ค่ะ
ใช่ อันนี้เป็น แอนโดเรียม HTI หรือหน้าวัวคิงฮะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ที่ก็เรียกกัน 3,500
3,500นะคะ
ครับเป็น super narrow ก็คือ
หนึ่ง
หน้าเขาจะย่นมาก
นายนเลยนะคะสวยๆนี่อันใหม่ก็ยังสวยเลย
ครับ อันนี้ใบใหม่ใช่
3,500 บาทนะคะ
แอนทูเรียมเวลามันออกใบใหม่มันจะยังไม่ใหญ่ทีเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวมันน่าจะใหญ่กว่าใบเนี่ยฮะถ้ามันกลางเต็มที่อ่ะ
อ๋อ นี่นะคะ
ใช่
สวยงามนะคะ 3,500 บาทนะคะ แล้วก็
อันนั้นเป็น
เอาตัวนี้ก่อน
เจสติน
ค่ะเท่าไหร่คะ
500 บาทอะ
ด่างสวยเลยนะคะ นี่นะ500 บาทนะคะ
ครับ
อันนี้
จินนี่ด่าง
จินนี่ด่าง
ใช่จินนี่ด่างเป็นไม้วางข้ออะ
อยู่ที่ ไม้วางข้อเดินขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะคะจินนี่ด่างนะคะเท่าไหร่คะ
ใช่ 2,500ครับ
2,500นะคะกระถางนี้นะ
ครับ
ใครเล่นอยู่ทักหาน้องฮอนได้เลยนะคะ
ใช่ ถูกๆอะ
นี่ใครถามหาเนี่ยเขามาแล้วนะบุษราคัมกระถางเบลอเลยนะคะ
อันนี้บุตร ก็ด่างสามใบเขียวใบหนึ่งเป็นไม้หน่อ
ค่ะเขียวนี่ใบล่างเลยนะเขียวใบล่างสุดนะคะใช่นะน้องฮอนเนาะ
น่าจะเกือบล่างสุดครับ
เออใช่ค่ะแล้วอันเนี่ยล่าสุด
อันนี้ล่าสุดอะอันนี้ก่อน
อันนี้ล่าสุดที่อย่างสวยเลยอ่ะ
อันนี้ก่อนล่าสุด
ค่ะสวยมาเรื่อยๆนะคะเปิดลายสวยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
อ่า ใช่ใบใหม่คือสวยเลย
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่4,900
4,900 บาทนะคะใครถามหานะคะนี่ทักหาน้องฮอนได้เลย
ครับ ราก
ดูรากนะคะรากแน่นๆเลยนะ
เป็น ไม้หน่อ
4,900บาทนะคะ
ไม้หน่อโตไว
ตัวนี้
เน็กไทด่างอะ
อ๋อ มันใหญ่กว่านี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ฮะก็เวลาใบมันใหญ่มันจะ
แต่อันเนี้ย
ห้อยๆลงมา
มันเป็นไม้อะไรไม้ยอดไม้เมล็ดไม้อะไร
ไม่พวกนี้มันเป็นไม้ ใช่เป็นไม้เมล็ด
อ๋อนะคะ
ครับ
อยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้1,500ครับ
1,500 บาทนะคะเน็กไทด่างนะคะ
ครับ
แล้วนี่กวักพระพรหม
กวักพระพรหม
เลี้ยงยากไหมน้องฮอนเนี่ย
ยากอยู่อะ
เนาะ ของพี่เลี้ยงกี่ต้นก็ชอบตาย
มันชอบ ใบมันชอบช้ำ
เออ
ผมไม่ค่อยตายแต่ใบมันชอบเป็นอย่างเงี้ย
มันยุบ มันเป็นอย่างนั้นใบเสียใบมันเสียอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ อันนี้เอา500เลยนะ
500 บาทนะคะกวักพระพรหมด่างนะคะหลอดใหม่มาแล้วนะคะ
ครับ บอนใหม่น่าจะด่าง
ใบ หลอดใหม่น่าจะด่าง นะคะเขาก็ด่างสวยแหละแต่ว่าใบแค่ใบล่าสุดใบก่อนใบแรกของเขาเนี่ย
ครับ
ใบเสียนะคะ
ด่างทุกใบ
แล้วก็มานี่ อันนี้ลา
อันนี้ มะนิลา มะนิลาต้นนี้800
800 บาทนะคะอันนี้ก็สวยเหมือนกัน
ครับสวย ต้นใหญ่อยู่
ค่ะ ต้นใหญ่ นะคะสวยด่างสวย
ครับ
เนี่ยเอาใบนี้ออกก็สวยทั้งต้นเลยเนี่ย800 บาทนะคะ เอามาทางนี้ก่อนดีกว่า ช้างกระถางใหญ่ๆเนี่ยขายจั่วๆเลย
ต้นนี้เอา1,500
1,500 บาทนะคะ
ครับต้นใหญ่
ค่าส่งก็ยังเท่าเดิมนะ150 เนาะ
ใช่ 150
เนี่ยอย่างคุ้มเลยนะคะ
ใช่อ่ะ
1,500 บาทนะคะแล้วมา โอ้
อันนี้เงินหนา
เงินหนา นี่นะคะใบเสียแค่ใบนี้นะคะ
ครับ
นอกนั้นก็ด่างทุกใบเนาะ
ก็มีใบเสียก็มีนิดๆหน่อยๆอะเป็นแมลงมันแทะตอน
ใบนั้นมีนิดหน่อย ค่ะ
เป็นใบอ่อน
ค่ะอยู่เท่าไหร่คะเนี่ยพร้อมใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้เอา2,800แล้วนะ
2,800 บาทนะคะเงินหนาถือว่าฟอร์มใหญ่เลยละค่ะ
ใช่เงินหนาด่าง
ค่ะ
เงินหนาด่างเหลือง
ด่างเหลืองนะคะ
เดี๋ยวนี้มีด่างขาวด้วยแพงกว่า
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็อันนี้เป็นซูเปอร์บัม
นี่ ซุปเปอร์บัม
ครับ
นะคะใบหักใบหนึ่งนะคะเท่าไหร่คะ
ใช่ต้นนี้เอา2,500ครับ
2,500 บาทนะคะแล้วก็มานี่ เบาๆเบาๆอันนี้เป็นเพราะไม่มีเสาหรือเปล่าใบเขาเล็กลง
ด้วยฮะ
เนาะเอาไปปีนเสานะคะเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็กระถางละ100
กระถางละ100เองโอ
ไออีพีมาเบิล
้ อีพีนะคะอีพีมาเบิลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ล่ะ
ครับ อันนี้เป็นลาฟิโดฟอร่าไอ บูเบอเรล่า
อ๋อ แต่มันคล้ายไอ้นั่นนะมันคล้ายละงดเนาะ
เป็นวังข้อ
ดูเผินๆ
ไม่ฮะ อ่า ใบมันจะ ออกเรียวๆอย่างนี้แหละแล้วก็จะมีรูตรงกลางปุ๊บๆตอนมันใหญ่
ค่ะ เท่าไหร่คะต้นนี้
ก็เอากระถางละ100หมดเลยเนี่ย
กระถางละ100หมดเลยนะคะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ย
นี่นะคะ นี่อันนี้นะคะ100อันนี้อะไรเนี่ยว่านหางจระเข้ด่างเหรอ
ใช่
100 บาทนะคะว่านหางจระเข้ด่างนะคะซื้อต้นเดียวไม่คุ้มนะคะเพราะเขาเหมาค่าส่งไปแล้ว150
ครับ
บาท
ครับอันนี้เป็นโซดีลอย
โซลีลอย
โซดีลอยเอา500
500 บาทนะคะ
เป็นฟิโล ใบมันจะออกเงินเงิน
ที่โลนะคะบ้านนี้ใส่ที่โลนะคะ แล้วก็
อันนี้เป็นอัลโบอัลโบวังข้อ
อันนี้ล่ะ อัมโบ อันนี้ไม่ด่างใช่ไหม ด่างนิดหน่อยนะ
ด่างนะด่างนิดหน่อย
วางข้อนะคะเท่าไหร่คะ
อันนี้เอาไป200เลยนะ
แล้วต้นนี้ล่ะ
อันนี้เอา300
นี่ต้นนี้ด่างสวยนะคะ
ใช่อันนี้ด่างสวยแล้ว
300 300นะคะ นี่หมดแล้วเนาะหมดแล้วเนาะเห็นไหมอันนี้เราอันนี้เนี่ย
ก็มี โชคต้นนี้ 2,000
โชคเก้าชั้นต้นนี้เท่าไหร่ 2,000 บาทนะคะเขาเรียกด่างอะไรนี่
ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะสีสนิมอะ
สนิมเหรอ สนิม
สนิมโอรสอะไรประมาณนี้แหละ
ค่ะสวยนะคะฟอร์มสวยนะคะต้นนี้นะ
ใช่ ขอบใบออกริ้ว
เรียกว่าหายไปนานว่าแอบไปซุ่มทำต้นไม้มานะคะเนี่ยค่ะน้องฮอนนะทักหาโทรหาได้เลยค่ะเบอร์โทรที่หน้าจอนะคะ
ๆมาอยู่ฮะมาอยู่ ครับ
ขอบคุณค่ะน้องฮอนสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ